สวัสดียามเช้าครับ ขณะนี้ ผมอยู่ที่แก่นมะกรูดนะครับ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีครับเช้านี้ วันที่ 31 เดือน 12 นะครับ 2563 วันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ นะครับ เรา ได้มา เที่ยว เราได้มาเที่ยวณที่แห่งนี้นะครับ มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่แก่นมะกรูดนะครับ มาชมบรรยากาศ ดอกไม้สวยๆ นะครับ แล้วก็อากาศเย็นๆนะครับ วันนี้วันที่ 31 นะฮะ อุณหภูมิก็ 19 องศาก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ ก็วันที่ 31 ธันวานะครับ 2563 นะครับ ที่แก่นมะกรูดนะครับ วันนี้ก็ 19 องศานะครับ ก็อากาศเย็นสบายครับ มีดอกไม้สดชื่น นะครับ ดอกไม้นานาพันธุ์ นานาชนิด นี่นะ เพื่อนๆนะมีเวลาก็มา เที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปนะฮะกับดอกไม้ สีสดใส นะครับ มีหลายแบบ ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมากแล้วฮะเดินมา
ไม่เอา
ท่องเที่ยว ตรงนี้นะ
บอยไม่เลี้ยงโอวัลตินน่ะ ป้าเดี๋ยวป้าเลี้ยงโอวัลตินอย่าเย็นอย่า มาเร็ว
นี่ก็เป็นอีก <coughs> มุมหนึ่งนะครับ อันนี้คือดอกไม้อะไรเอ่ย ดอกทิวลิปนะครับ ก็สวยงามครับ อันนี้ดอก ต้นไม้ดอกไม้จริงๆนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ดอกพลาสติก <laughs> นี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับที่ แก่นมะกรูดนะครับ มีหลายมุมนะครับที่มาถ่ายรูป กับดอกไม้สวยๆนะครับ วันนี้ อากาศเย็นครับ 19 องศานะครับ ก็คือ ที่นี่คือแก่นมะกรูดนะครับ หนาวสุดกลางสยาม บริเวณรอบๆนะครับ ดอกไม้สวยงาม